สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเรียนกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะต่อจากในคาบที่แล้ว ที่เราได้ทำแบบฝึกหัดกันไปในเรื่องของมุมภายใน มุมภายนอก และมุมแย้ง สำหรับวันนี้นะคะก็ยังเป็นเรื่องเดิม เป็นตอนที่สองค่ะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง เราก็มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำต่อกันในแบบฝึกหัดที่ หกจุดเก้า ค่ะ ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เพราะว่าคาบที่แล้วเนี่ยเราได้ทำกันไปจนถึง ข้อที่ สี่ ถูกไหมคะ ที่ครูให้การบ้านไว้ วันนี้ครูก็จะมาทำให้ดูในข้อที่ ห้า ค่ะ เพราะว่ารูปแบบของเส้นตรงมันจะแตกต่างจากในคาบที่แล้ว ซึ่งถ้าเรามาดูจากในข้อที่ ห้า นะคะเราก็จะเห็นว่ามีเส้นที่มันคู่ขนานกันอยู่หนึ่งคู่ นั่นก็คือเส้น ก็คือส่วนของเส้นตรงลบกับส่วนของเส้นตรงงยนั่นเองค่ะ และมันก็จะมีเส้นตัดขวาง นั่นก็คือเส้นที่มันตัดผ่านทั้งสองเส้นที่ขนานกันอยู่สองเส้น เส้นที่ตัดขวางนะคะ มีสองเส้น เส้นที่หนึ่งชื่อว่าส่วนของเส้นตรงงบ และอีกเส้นหนึ่งก็จะชื่อว่าส่วนของเส้นตรงลยนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าจากคำถามข้อที่หนึ่งที่เขาถามว่ามุมคู่ใดเป็นมุมแย้ง มุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้ง ทีนี้ให้สังเกตจากมุมที่โจทย์ให้ขนาดมานั่นก็คือมุมนี้ถูกไหมคะ ซึ่งมุมนี้ถามว่าเป็นมุมแย้งกับมุมไหน คำว่ามุมแย้งคืออะไร คือมุมที่อยู่กันคนละข้างแล้วก็คนละฝั่ง นั่นก็คือลากแบบทะแยงขึ้นมาเลย อ่ะเห็นไหมมันจะอยู่คนละข้างแล้วก็คนละฝั่ง ดังนั้นคู่ของ ห้าสิบ องศาตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นมุมนี้นั่นเองค่ะ อ่ะ มุมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมแย้งกัน ทำสัญลักษณ์ว่ามันเท่ากันก็คือขีดไว้หนึ่งขีด แปลว่ามุมสีแดงตรงนี้นะคะ ก็จะมีขนาดกี่องศาด้วย ห้าสิบ องศาด้วย และมุมต่อมาก็คือมุม สามสิบ องศาตรงนี้มุม สามสิบ องศาตรงนี้ถ้าเราดูดีๆมันอยู่บนเส้นตัดขวางรอยอถูกไหมคะ แต่มุม ห้าสิบ เมื่อกี้มันอยู่บนเส้นตัดขวางงอบอ มันก็เลยทะแยงมุมแบบนี้ แต่ถ้าเป็นมุม สามสิบ มุมแย้งของมันก็จะทะแยงขึ้นไปบนนี้ ก็จะได้มุมด้านบนนี้นะคะ ก็จะมีขนาดก็คือ สามสิบ องศานั่นเอง แปลว่ามุมที่มีขนาดเท่ากันก็คือสองมุมนี้นั่นเองค่ะ อ่ะ คราวนี้พอเรารู้ว่ามุมไหนขนานกันแล้ว แล้วก็มีขนาดเท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะ เราก็นำมาเขียนตอบด้านบนให้เรียบร้อยค่ะว่า มุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้ง อ่ะ คู่ที่หนึ่งครูจะหยิบเป็นมุม มุม ห้าสิบ ตัวนี้มาก่อนนะคะ อ่ะ เวลาอ่านชื่อมุมต้องให้มี ตัวพยัญชนะหรือว่าตัวอักษรเนี่ยสามตัว มุมจะอยู่ตรงกลางค่ะ เช่นมุมนี้นะคะ มุมห้าสิบตรงนี้ก็จะชื่อว่ามุม ย ง ท หรือจะอ่านว่าท ง ย ก็ได้ค่ะ เราก็นำมาเขียนค่ะว่ามุมคู่ใดบ้างที่เป็นมุมแย้งนะคะ ก็จะมีมุมท ง ย อ่ะใส่สัญลักษณ์มุมที่งองู เพราะว่างองูอยู่ตรงกลาง แย้งกับมุมใดอ่ะก็กับ อ่ะแย้งกับ มุมใดคะที่เป็นสีแดงเหมือนกันมีขนาดห้าสิบองศาเหมือนกัน ก็คือปอปลาตัวนี้ใช่ไหมคะ เวลาอ่านชื่อมุมก็สามตัว ก็คือท บ ล นั่นเองค่ะ นำมาเขียนให้เรียบร้อย ท บ ย ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วหนึ่งคู่ และคู่ต่อไปนะคะ อีกหนึ่งคู่ก็คือมุมที่มีขนาดสามสิบองศานั่นเอง ครูหยิบขึ้นมาหนึ่งคู่ก่อน ก็คือมุมนี้ มุมนี้เวลาอ่านชื่อลอลิงก็จะอยู่ตรงกลาง ก็จะอ่านได้ว่า ท ล บ นั่นเองค่ะ ท ล บ กับคู่ของมันนะคะ ที่มันแย้งด้วยก็คือมุมด้านบน มุมนี้ค่ะ ยอยักษ์ อยู่ตรงกลาง ก็จะอ่านว่า ท ย ง นั่นเองค่ะ นำมาเขียนให้เรียบร้อย ท ง ท อ ขออภัยค่ะ ท ย ง ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้อนะคะ ต่อไปเอามาตอบข้อสองด้วย ข้อสองถามว่าไง ถามว่ามุมทบลมีขนาดเท่าใด เราก็หาขนาดของมุมไว้หมดแล้ว อ่ะ มาดูพร้อมๆกัน ท บ ล อ่ะ กี่องศาคะ ห้าสิบองศานะคะ เติมลงไปได้เลย และข้อที่สามค่ะ มุมทยง ทยง นั่นก็มีขนาดกี่องศาคะ สามสิบองศานั่นเอง เวลาเห็นไหมคะ เวลาทำเนี่ย เราเติมมุมในรูปเนี่ยให้เรียบร้อยทั้งหมดก่อน เวลานำมาตอบคำถามเนี่ย มันก็จะได้สะดวกแล้วก็ตอบได้อย่างรวดเร็วขึ้น ค่ะ ต่อไปตัวอย่างข้อที่หกนะคะ ค่ะ ต่อไปในข้อที่หกนะคะ เราก็มาดูจากรูปก่อนว่ารูปที่เขาให้มาเนี่ย มีเส้นขนานกันกี่คู่ สัญลักษณ์การขนานกันอย่าลืมนะคะ ก็คือลูกศรอย่างเงี้ย ถ้ามันทำเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ไว้ทั้งสองเส้น หมายความว่าเส้นตรง จี เอช กับเส้นตรง เอ บี มันทำไมกันคะ มันจะขนานกัน ถ้าเราดูให้ดีต่อไป เส้นตัดขวางมีกี่เส้นอ่ะก็จะมีเส้นที่หนึ่งคือคือเส้นตรง อี เอฟ และเส้นที่สองที่เป็นเส้นตัดขวางเหมือนกันก็คือเส้นตรง ซี ดี ทีนี้โจทย์ให้หาว่ามุมใดบ้าง มุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้ง อ่ะให้นักเรียนจินตนาการว่ามันมีเส้นตัดขวางแค่หนึ่งเส้นนั่นก็คือเส้น ซี เอ็ม อ่ะขออภัยค่ะ เส้น ซี ดี เส้นนี้นะคะ ให้นักเรียนจินตนาการว่าเส้นเนี้ยมันหายไป มีแต่เส้นนี้เส้นเดียวนะ ทีนี้ถ้าเรามีแต่เส้นนี้เส้นเดียวมีมุมใดบ้างคะที่เป็นมุมแย้ง ก็มุมแย้งคือมุมที่อยู่กันคนละด้านและคนละฝั่ง ก็จะมีคู่นี้นะคะ มุมนี้ ซึ่งมันก็จะมาแย้งกับมุม หนึ่งร้อยด้านล่าง ดังนั้นเนี่ยคู่นี้ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย องศาเท่ากัน นึกออกไหมคะ อ่ะเขียนไว้เลยเราจะได้ ตอบง่ายเวลานำไปตอบคำถาม เสร็จอีกฝั่งหนึ่งมันก็ยังแย้งกันนั่นก็คือด้านนี้กับด้านนี้ถูกไหมคะอ่ะใส่สัญลักษณ์มุมตั้งไว้ เดี๋ยวเราค่อยอ่านชื่อมุมตอนตอบคำถาม อ่ะใส่สัญลักษณ์มุม ทีนี้ถ้าครูอยากทราบว่าแล้วมุมสีน้ำเงินที่ครูทำสัญลักษณ์ว่าเนี่ยมันแย้งกัน มันมีขนาดเท่าไหร่ นักเรียนหาให้ครูได้ไหม อ่ะซึ่งถ้าเราเห็นแล้วนะคะว่าไอ้มุมสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยมันรวมกันแล้วมันเป็นเส้นตรง ซึ่งเส้นตรงมันมีขนาดกี่องศา ใครทราบบ้าง อ่ะถ้าใครนึกออกเราจะทราบว่ามันมีขนาดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นถ้ามุมตรงมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ด้านเนี้ยเอาไปแล้ว หนึ่งร้อย ดังนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็จะเหลือกี่องศาคะ ก็จะเหลือแค่ แปดสิบ องศานั่นเอง ดังนั้นด้านบนนี้ค่ะ ก็จะ แปดสิบ องศาเช่นกัน ทำสัญลักษณ์มุมไว้ว่ามันเท่ากัน เพราะมุมแย้งจะมีขนาดทำไมกันคะ เท่ากันเสมอ อ่ะ คราวนี้เส้นนี้เรียบร้อยแล้ว เส้นนี้เสร็จแล้วนะคะ เส้นตรง ซี ดี จินตนาการว่าเส้นเนี้ยหายไป เหลือแค่เส้นตรง อี เอฟ อ่ะ มีแค่เส้นนี้นะคะ ถ้ามันมีแค่เส้นนี้ ถ้าครูดูจากมุม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาก่อน มุมแย้งของมันก็มองทะแยงขึ้นไป มันก็จะมาตรงกับด้านนี้ใช่ไหมคะ ครูขอให้เป็นสัญลักษณ์ไว้เป็นสีเขียว อ่ะ แปลว่ามุมเนี้ยเป็นมุมแย้งกัน ดังนั้นมันก็จะมีขนาดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากัน ถูกไหมคะ อ่ะ ขีดไว้สักขีดหนึ่งก็ได้ เพราะมันคนละสี อีกฝั่งหนึ่งค่ะ มันก็จะต้องเป็นมุมแย้งได้เหมือนกัน นั่นก็คือ อ่ะ ขอเอาเป็นสี เหลืองนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ข้างๆ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะแทรกไปตรงนี้นะคะ นิดนึง ทีนี้สองมุมเนี่ยมันก็จะแย้งกันเหมือนกันถูกไหมคะ เพราะมันอยู่คนละฝั่งและคนละด้านของเส้นตัดขวาง ถ้าครูอยากจะทราบว่ามุมสีเหลืองมีขนาดกี่องศา นักเรียนว่าเราสามารถหาได้จากอะไร ก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าสองมุมเนี่ยมันรวมกันแล้วมันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ดังนั้นถ้าครูอยากจะหาขนาดของมุมสีเหลือง อ่ะ ครูก็จะหาได้โดย ขอชี้ออกมาคิดด้านนอกนะคะ มันรวมกันแล้วมันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ก็นำหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ไปลบกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ อ่ะ นักเรียนหาผลลบ ดูซิว่ามันได้เท่าไหร่ อ่ะ ถ้าคิดให้ง่าย แบ่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ กับห้า เพื่อไม่ต้องนำไปทดให้ยุ่งยาก ถ้าครูนำหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ ก็จะเหลือแค่ หกสิบ ถูกไหมคะ นำหกสิบลบออกอีกห้า ก็จะได้คำตอบเป็น ห้าสิบห้า นั่นเองค่ะ ดังนั้นขนาดของมุมสีเหลืองเมื่อกี้นะคะ ก็จะได้เป็นกี่องศาเอ่ย ห้าสิบห้า องศานั่นเอง อ่ะ ด้านบนก็เช่นกันค่ะ ห้าสิบห้า องศา คราวนี้มาตอบคำถามข้อที่หนึ่งต่อนะคะว่ามุมแย้งมีมุมใดบ้าง อ่ะ ครูขอหยิบจากมุมที่เป็น สีแดงละกัน อ่ะ คู่นี้นะคะ หนึ่งร้อย องศา อ่ะ หนึ่งร้อย ข้างบนนี้ก่อน ชื่อมุมอ่านว่ามุม A I M อ่ะ นำมาเขียนเลยค่ะ ก็จะมีมุม A I M กับมุมใดคะที่เป็นมุมแย้งกัน ก็เป็นมุมสีแดงเหมือนกันและอ่ะกับ มุมสีแดงข้างล่างค่ะ อ่านว่าไง อ่านว่ามุม H M I อ่ะ นำมาเขียนนะคะ H M I ต่อไปค่ะ อีกคู่หนึ่งที่อยู่ข้างๆสีแดง อ่ะ และมุมสีน้ำเงินนะคะ อ่ะ เริ่มจากมุมนี้ก่อน อ่านชื่อมุมว่ามุม B I M อ่ะ นำมาเขียนค่ะ B I M กับมุมของมันนะคะ ที่มันเป็นมุมแย้งด้วยกัน นั่นก็คือชื่อมุมว่าอะไร ด้านล่างนี้อ่านว่ามุม G M I นั่นเองค่ะ G M I อ่ะ เสร็จแล้วหนึ่งคู่ อ่ะ เสร็จแล้วไปแล้วสองคู่ แต่คือหนึ่งเส้นตัดขวาง มาดูอีกเส้นตัดขวางหนึ่งนะคะ อ่ะ ขอหยิบเป็นมุมสีเขียว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาก่อน อ่านชื่อมุมนี้ว่ามุม G L X อ่ะ นำมาเขียนค่ะ สีเขียว G L X อ่ะ กับมุมแย้งของมันนะคะ ชื่อว่ามุมอะไรคะ อีกมุมหนึ่ง ชื่อว่ามุม B X L อ่ะ นำมาเขียนนะคะ B X L อ่ะและมุมสุดท้ายค่ะ คู่สุดท้าย ก็คือสีเหลือง สีเหลืองอันแรกก่อนอันนี้นะคะ อ่านชื่อมุมได้เป็นมุม H L X นั่นเองค่ะ H L X นะคะ อ่ะนำมาเขียนให้เรียบร้อย H L X ค่ะ กับคู่ของมันนะคะ ตัวสุดท้าย นั่นชื่อว่ามุมอะไรเอ่ย มุมนี้ อ่านชื่อว่ามุม A X L นั่นเองค่ะ A X L อ่ะได้ทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกัน ทีนี้เรามาตอบคำถามข้อที่สอง เอ ไอ เอ็ม มีขนาดเท่าใดอ่ะมาดูนะคะ เอ ไอ เอ็ม นั่นก็คือมุมนี้นั่นเอง ก็เราเติมไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็นำมาตอบได้เลย คือ หนึ่งร้อย องศา และอีกมุมหนึ่งคือ B X B X L อ่ะ B อยู่ไหนเอ่ย B X L อ่ะก็คือสีเขียวตรงนี้ถูกไหมคะ ก็คือมุม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศานั่นเองค่ะ อ่ะโอเคไหมคะสำหรับตัวอย่างในสองข้อนี้ ในหน้านี้นะคะครูก็จะเหลือแค่หนึ่งข้อให้นักเรียนไปทำเพิ่มเติมมา ก็คือข้อที่เจ็ดค่ะ ดูตัวอย่างได้จากข้อห้าและข้อหกเลย แล้วก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะมาดูกันในแบบฝึกหัด หกจุดสิบ นะคะ ต่อไปก็คืออันนี้จะอยู่ในหน้าที่ สี่สิบแปด ค่ะ คำสั่งถามว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงแต่ละคู่ขนานกันหรือไม่ เพราะเหตุใด มาดูในข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งมีเส้นตรงกี่เส้น อ่ะ เป็นเส้นสองเส้นนี้ที่มันต้องตรวจสอบใช่ไหมคะว่ามันขนานกันหรือไม่ นั่นก็คือเส้นตรง เอ เอฟ กับเส้นตรง จี แอล และมีเส้นตรงตัดขวางหนึ่งเส้นนั่นก็คือเส้นตรง เอ็ม อาร์ ทีนี้นักเรียนว่าสองเส้นนี้ค่ะ เส้นตรง เอ เอฟ กับ จี แอล มันจะขนานกันไหม ให้เราดูจากมุมแย้ง มุมแย้งของมันมีขนาดทำไมกันคะ เจ็ดสิบห้า เท่ากันเลยถูกไหม ถ้ามันเท่ากันสรุปได้ว่าเส้นตรงสองเส้นนี้มันทำไมกันเอ่ย มันก็จะขนานกันนั่นเอง อ่ะ มาตอบก่อนว่าขนานกันหรือไม่ ถ้าขนานให้เขียนเป็นสัญลักษณ์นะคะ นั่นก็คือส่วน อ่า นั่นก็คือเส้นตรง เอ เอฟ อ่ะ ก็นำมาเขียนเลย เอ เอฟ เป็นเส้นตรง ใส่สัญลักษณ์หัวลูกศรสองข้าง ขนานสัญลักษณ์ก็คือทับสองขีด ขนานกับเส้นตรง จี แอล นั่นเองค่ะ จี แอล เพราะอะไร นักเรียนคิดว่าเหตุผลเพราะอะไรคะถึงมันขนานกัน เพราะ อ่ะ เอาเลข เจ็ดสิบห้า นี่แหละค่ะมาตอบ เลข เจ็ดสิบห้า ทั้งสองอันมันหมายถึงอะไรล่ะ มันคือมุมแย้งใช่ไหมคะ ก็บอกว่าเพราะมุมแย้ง มีขนาดทำไมกันเอ่ย มีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ แค่นี้เลยให้เหตุผลสั้นๆง่ายๆ มีขนาดเท่ากัน โอเคนะคะ อ่ะ หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปเนาะในข้อนี้ อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปในข้อนี้นะคะ ข้อที่สองก็จะมีเส้นตรงทั้งหมดสามเส้นเช่นเดิม ก็จะมีเส้นตรง จี แอล และเส้นตรง เอ็ม อาร์ มีเส้นตัดขวางหนึ่งเส้นค่ะ ก็คือเส้นตรง เอส เอ็กซ์ การดูเหมือนข้อที่แล้วเลย เห็นไหมคะว่ามุมสองมุมนี้เป็นมุมอะไรกัน มันคือมุมแย้งใช่ไหมคะ แต่ขนาดของมันเท่ากันไหม มุมหนึ่งมีขนาดหนึ่งร้อยสิบ อีกมุมหนึ่งมีขนาดหนึ่งร้อยห้า พอมันไม่เท่ากัน แสดงว่าเส้นตรง จี แอล กับเส้นตรง เอ็ม อาร์ นักเรียนว่ามันจะขนานกันได้หรือไม่ ใช่ค่ะ ถ้ามันไม่เท่ากัน ถ้ามุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากัน หมายความว่าเส้นตรงสองเส้นนั้นก็จะไม่ขนานกันนั่นเอง เราก็สรุปได้ว่าอย่างไรคะข้อนี้ อ่ะ เราก็ได้ว่าเส้นตรง จี แอล อ่ะ เขียนสัญลักษณ์ไม่ขนานกันไม่มีเนาะ เราก็ต้องเขียนเป็นภาษาไทยเลยว่าไม่ขนานกับ ไม่ขนานกับส่วน อ่ะ ไม่ขนานกับเส้นตรงอะไรคะ เส้นตรง เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ แล้วก็อย่าลืมสัญลักษณ์เส้นตรง อ่ะ เพราะอะไรคะ คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลย เพราะมุมอะไรเอ่ย มุมแย้ง มีขนาดทำไมกันคะ ข้อเมื่อกี้มันเท่ากันใช่ไหม แต่ข้อนี้บอกว่าเพราะมุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ อ่ะ ครูก็ขอทำให้ดูไว้สองข้อ เป็นแนวทางเนาะในการทำแบบฝึกหัดอีกสองข้อของเรา เราก็ลงมือทำต่อในข้อที่สามและข้อที่สี่ด้วยตัวเองนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ในคาบวันนี้ค่ะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ สี่สิบเก้า ค่ะ ซึ่งจะขอยกตัวอย่างแค่หนึ่งข้อนะคะ เพราะว่าข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ย จะคล้ายกันกับแบบฝึกหัดที่ หกจุดสิบ ในข้อหนึ่งกับ อ่า ในหน้าที่แล้วค่ะ มันก็จะทำคล้ายๆกันนะ เสร็จในข้อสามเนี่ย มันจะแตกต่างนิดนึง ก็เลยจะขอยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งข้อค่ะ คำสั่งบอกว่าส่วนของเส้นตรงคู่ใดขนานกัน เพราะเหตุใด ถ้าเรามาดูในข้อสามนะคะ มันเป็นรูปออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีเส้นตัดขวางหนึ่งเส้น คือส่วนของเส้นตรงอะไรเอ่ย อี จี ทีนี้มุมแย้งของมันมีกี่คู่คะ มันมีอยู่สองคู่ อ่ะ มาดูคู่ที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งคือมุมที่เป็นหกสิบ กับมุมอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมแย้งของหกสิบ มีขนาดเท่าไหร่ หกสิบ อยู่นี่ มุมแย้งก็จะเอียงมา คือหกสิบห้า มันเท่ากันไหมคะ เออ มันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ พอมันไม่เท่ากันเนี่ย แปลว่าไอ้มุมหกสิบ สองมุมเนี่ยกับมุมหกสิบห้า มันเชื่อมระหว่างเส้นตรงเส้นใด มันเชื่อมระหว่างเส้นตรงส่วนของเส้นตรง อี เอฟ กับส่วนของเส้นตรง เอช จี แปลว่าสองเส้นนี้มันจะขนานกันได้ไหม มันก็จะขนานกันไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า หกสิบ กับ หกสิบห้า ไม่ได้มีขนาดเท่ากัน แต่เรามาดูอีกคู่นึงนะคะ ก็คือคู่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ มีเส้นตัดขวางตัวเนี้ยก็คือ G อี จี เหมือนกัน แต่ ห้าสิบสี่ มันมาแย้งกับอีกมุมนึงคือ ห้าสิบสี่ ด้านล่าง ถามว่ามุม ห้าสิบสี่ เชื่อมระหว่างเส้นตรงอะไรเอ่ย อ่ะ มันประกบอยู่กับสองเส้น ก็คือเส้นด้านบนคือ อี เอช กับเส้นด้านล่างก็คือ เอฟ จี ถูกไหม เพราะว่ามุม ห้าสิบสี่ เนี่ยมันไม่ได้ไปชน อี เอฟ ข้างบนเลย แล้วมุม ห้าสิบสี่ ด้านล่างมันก็ไม่ได้ไปชน เอช จี ด้านล่างเลยนะคะ เราก็จะได้ว่าไอ้ ห้าสิบสี่ สองมุมเนี่ยมันเชื่อมระหว่างเส้นตรง อี เอช กับเส้นตรง เอฟ จี ดังนั้นสองเส้นนี้มันจะขนานกันได้หรือไม่ได้นักเรียนว่า อ่ะ ถ้ามันมีมุมแย้งที่เท่ากัน แปลว่าสองเส้นนี้มันก็จะทำไมกันคะ มันก็จะขนานกันเอง ดังนั้นส่วนของเส้นตรงคู่ใดล่ะที่ขนานกัน ก็เราก็เจอแล้ว นั่นก็คือส่วนของเส้นตรง H E แล้วก็ส่วนของเส้นตรงสัญลักษณ์ก็คือขีด แล้วก็ขนาน อ่ะ ทับสองอัน กับส่วนของเส้นตรง จี เอฟ อ่ะ อันนี้นะคะ จี เอฟ ทีนี้เพราะเหตุใดล่ะ มันถึงจะขนานกัน เพราะมันมีมุมแย้งใช่ไหมคะ ที่เท่ากัน แต่เราต้องระบุมุมแย้งที่เท่ากัน เพราะว่ามันมีมุมแย้งอยู่สองมุม เราต้องระบุให้ชัดเจนว่าเราใช้มุมไหน อ่ะ เพราะมุมอะไรคะ มุมที่หนึ่งก็คือมุมนี้ก่อนก็ได้ มุมด้านบน อ่านชื่อมุมว่ามุม H E G ค่ะ เพราะมุม H E G และอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นมุมแย้งของกันและกัน นั่นก็คือชื่อว่ามุมอะไรเอ่ย มุม F G E นั่นเองค่ะ F G E เป็นมุมแย้งที่มีขนาดทำไมกันคะ เออ เท่ากันค่ะ เป็นมุมแย้ง ที่มีขนาดเท่ากันนั่นเอง ที่มีขนาดเท่ากัน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับแบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนทำในวันนี้ ก็ให้นักเรียนลองไปทำดูว่าพอจะทำได้ไหม โดยดูแนวจากแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปทั้งหมด ตัวอย่างที่ให้ไปทั้งหมดได้เลยนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ครูก็ขอฝากไว้ในข้อที่เหลือนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด และ สี่สิบเก้า ตามข้อที่ได้ระบุไว้ได้เลย ติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้ตลอดมาได้เสมอเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ